ได้พูดว่า เราจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกใน เจ็ดสิบ ปีของสมาคมศิษย์เก่าวัฒโนทัยพายัพนะครับ ก็เราจะทำให้ดีที่สุดในชื่องานว่า เดินวิ่ง นะครับ เพื่อการกุศล หาทุนการศึกษาให้กับน้องๆ Wattano Walk&Run Together นะครับ ที่เรียนดี แต่ยังขัดขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมานะครับ Walk and Run Together สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่หนึ่ง นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะฮะ ถ้าเราประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง ก็จะจัดครั้งต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดีใจที่เห็นทุกคนน่าจะ หน้าตาสดชื่นแจ่มใส และวันนี้ ฟ้าเป็นใจมากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ผมนึกถึงท่าน สมเด็จพระศรีสวรินทิรา นะครับ พระบรมพระพันวษาธิกาเจ้า ของโรงเรียนของเรานะ ผมขับรถมาเนี่ยที่บ้านผมหนักมากฝนนะ พี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ได้มา ประวัติศาสตร์ในการจัดงานของพวกเรานะครับนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอทุกท่านจงวิ่งอย่างมีความสุขและ สำเร็จเข้าเส้นชัยกันทุกทุกท่านนะครับนะครับขอบคุณ